สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bilive นะครับผมวันนี้ ทุกคน แปลกใจไหมครับผมออกมาข้างนอกแล้วนะครับผม <laughs> อยู่ๆวันนี้มีอารมณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับหยิบกล้องออกมาแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับผม แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับที่ผมจะได้ทำคลิปตอบคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาประเทศที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำกันยังไงเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องของประเทศก็ได้พูดถึงแค่เมืองที่ผมอยู่นะครับผม ผมเคยพูดในคลิปหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับว่าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องจ่ายภาษีเยอะมากๆนะครับค่าอยู่ค่าเมืองค่ารถค่านู่นนี่นั่นต้องจ่ายออกหมดเป็นหมื่นๆเลยนะครับผมต่อเดือนที่ต้องจ่ายออกไปเนี่ยแต่ว่า เรามาดูกันดีกว่าว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาเงินเหล่านั้นไปทำอะไรบ้างนะครับผมยกตัวอย่างแค่ที่เมืองที่ผมอยู่นะครับ ผมก็ไปถ่ายคลิปมาเยอะมากครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะกลับไปที่ห้องนะครับผมไปพูดกับไมโครโฟนชัดๆที่ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เนี่ยไม่มีขาตั้งกล้องด้วย แล้วก็ไม่มีไมโครโฟนด้วยนะครับผมเสียงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องแล้วเราลองไปคุยกันนะครับผม Let's go โอเคครับทุกคนก็ จะเริ่มยังไงดีล่ะ เริ่มที่ว่าผมอยู่ญี่ปุ่นมาเกือบ8ปีก่อนแล้วกันนะครับแล้วผมก็ทำการจ่ายเงินไปให้กับประเทศนี้เยอะมากๆเยอะขนาดไหนนะครับทุกคนลองไปดูคลิปที่ผมพูดได้นะครับผมจะพูดว่าใน1เดือนผมได้เงินประมาณยังไงแล้วจะโดนหักภาษีค่าอะไรบ้างใครที่ยังไม่ได้ดูลองไปดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวลองมาพูดในสิ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วเวลาที่มาญี่ปุ่นนะครับผม สิ่งแรกที่มาญี่ปุ่นทุกคนนึกถึงอะไรครับ ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้ครับชอบอะไรในประเทศเขานะครับ ผมรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สะอาดมากนะครับผมอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับภาษีที่ผมจ่ายไปนะครับแต่จะบอกถึงโครงสร้างเหล่านั้นก่อนว่า อะไรที่มันก่อให้เกิดความสะอาดของที่นี่นะครับผมญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ สะอาดมาก ทุกคนรักสะอาดมากถึงแม้ว่าหลายๆคนกลับไปที่บ้านเนี่ยจะเห็นขยะอยู่ในห้องเป็นกองพะเนินก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะครับผมคนที่นี่เนี่ยเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะครับว่าเราต้องรักสะอาดเราต้องเห็นต่อส่วนรวมแล้วก็ การศึกษายังไม่พออยู่ในเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับผมกฎหมายก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงมากแล้วก็คนที่มาเห็นกันเองว่ามีคนทิ้งขยะเนี่ยบางทีเขาก็จะคอยเตือนกันบางทีก็จะคอยมองให้กันนะครับผมทุกเช้าจะออกมากวาดขยะกันเก็บขยะกันในพื้นที่บ้านของตัวเองนะครับส่วนที่เป็นฟุตบาทถนนข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีคนจากเทศบาลมาคอยเก็บกวาดให้ พุ่มไม้ต้นไม้ต่างๆก็มีคนมาคอยตัดคอยจัดการดูแลให้นะครับผมพวกนั้นเนี่ยก็มาจากเงินภาษีของพวกเราที่จ่ายไปนะครับพอพูดถึงถนนที่มันสะอาดแล้วเนี่ยก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องคุณภาพของ ทางเดินทางเท้าทางม้าลายแล้วอะไรที่มันทำไม่ได้คุณภาพเนี่ยประชาชนเขาก็จะสามารถ complain ไปที่เมืองได้และที่เมืองเขาก็จะแก้ไขให้อย่างรวดเร็วมากนะครับผมที่ญี่ปุ่นหลายคนคงจะทราบว่าเขาทำงานกันรวดเร็วมากจริงๆนะครับถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆเนี่ยพวกเสาไฟฟ้าเขาก็จะเอาลงดินทั้งหมดนะครับสายไฟต่างๆทุกคนจะเห็นเมืองเขาค่อนข้างโล่งสะอาดสบายตามากเพราะว่าไม่มีเสาไฟฟ้าแล้วก็มีสายระโยงระยางนะครับผมแต่ว่าเมืองที่ผมอยู่เนี่ยจะค่อนข้าง อยู่บ้านนอกว่างั้นแหละแต่ก็ไม่ได้เป็นเมืองที่แบบมีแต่ทุ่งนาขนาดนั้นนะครับผมก็ยังจะมีสายไฟห้อยระโยงระยางอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามีการเก็บสายที่เป็นระเบียบนะครับผมแล้วก็เวลาจะมีการซ่อมแซมอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มี การเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับผมอยู่มานานมากๆที่ญี่ปุ่นยังไม่เคยเจอไฟดับเลยแม้แต่ครั้งเดียวอันนี้ผมไม่ได้โกหกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าน้ำท่วมแผ่นดินไหวยังไงเนี่ย ไม่เคยมีไฟดับเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมโอ้โหเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างแปลกใจมากว่าเขา manage ทำกันได้ยังไงนะครับแล้วก็หม้อแปลงระเบิดเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าอยู่กับเรื่องของการสร้างด้วยหรือเปล่านะครับเรื่องของการเดินสายด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าของเหล่านั้นที่พวกเราเห็นเนี่ยก็มาจากเงินภาษีของพวกเราเหมือนกันเวลาเราจะเดินทางไปทำงานนะครับรถบัสรถไฟก็เป็นสิ่งที่ทุกคนที่นี่เนี่ยต้องใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผม รถบัสจะมีการเปลี่ยนจะมีการเช็คระยะจะมีการ ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับผมทุกคนทำงานกันอย่างขยันขันแข็งมากจริงๆก็เพราะว่าฐานเงินเดือนของคนที่ประเทศนี้เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันนะครับทุกคนไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรทุกคนก็จะได้เงินเดือนที่เฉลี่ยค่อยๆไล่เลี่ยกันมาได้นะครับผมไม่ได้มีสูงหรือว่าต่ำมากจนเกินไปเริ่มต้นพอๆกันทุกคนทำงานอย่างมีความสุขในงานที่ตัวเองทำนะครับผมแล้วก็ ในเมื่อรถเมล์มันดีเขาก็อยากจะขับใช่ไหมครับผมมีระบบเสียงมีระบบให้คนพิการขึ้นเขาเอาไอตัวบันไดให้คนพิการเข็นรถขึ้นมีการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน ค่อนข้างดีมากนะครับ รถบัสรถไฟมาตรงเวลามากมีการจัดเรียงทุกอย่างให้ตามเวลาให้พอเหมาะกับผู้คนที่จะเดินทางไปทำงานในแต่ละเวลานั้นๆนะครับผมเสาร์อาทิตย์เวลาก็จะไม่เหมือนกัน คุณสามารถเช็คได้ก่อนจะออกไปนอกบ้าน Google Map ทุกอย่าง integrate กับการเดินทางหมดทุกอย่างเลยนะครับผม เนี่ยก็มาจากภาษีที่เราจ่ายไปเหมือนกันนะครับ ในเมืองเมืองนึงเนี่ยมันก็ควรจะมีสถานที่ที่จะให้ทุกคนไปพักผ่อนหย่อนใจกันใช่ไหมครับอาจจะเป็นของเอกชนที่สร้างขึ้นมาอาจจะเป็นห้าง หรือว่าสวนสาธารณะที่สร้างมาจากgovernment ที่นี่นะครับผม ในเมืองผมเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ารัฐบาลที่นี่เนี่ยเขาเอาเงินไปลงกับสวนสาธารณะ เยอะมากๆนะครับ เยอะมากขนาดไหนทุกคนดูสวนสาธารณะแถวบ้านผมครับ มันมโหฬารมากครับทุกคน เสาร์อาทิตย์จะมีครอบครัวนะครับพาลูกๆมาเล่นบอลขี่จักรยานตีแบดมินตันนะครับผมมาเดินชมต้นไม้ตามฤดูกาลต่างๆคือที่ญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าเขาดีอย่างหนึ่งคือเขามี4ฤดูนะครับผมแล้วก็ในทุกๆฤดูเนี่ยสถานที่เดิมจะแปลกตาออกไป4เวอร์ชั่นจะไม่เหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของเขาทุกคนไปสวนสาธารณะกันหญ้ามีการตัดเล็มให้มัน ไม่สูงขึ้นมานะครับผมต้นไม้ต่างๆได้รับการดูแลอย่างดีมากพื้นที่ใหญ่มากนะครับผมพวกนี้มันก็มาจาก ภาษีของพวกเราที่จ่ายไปในเมืองนะครับผมอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปตรวจเชื้อโคโรนานะครับด้วยการทำ swab test เป็นก้านยาวๆที่เอาใส่จมูกนะครับผม ไปทำมันนั้นมาเพราะผมรู้สึกมีไข้นิดนึงนะครับ ผลเป็น negative แล้วก็ผมจะป่วยเป็นไข้นิดๆหน่อยๆก็ได้ยาแก้ไอยาแก้น้ำมูกเจ็บคอแก้หวัดนะครับผมได้มา4แผง ราคาประมาณ 4,500 เยนหรือว่าประมาณ 1,000 กว่าบาทผมก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่แย่นะครับผมรวมทุกอย่างตั้งแต่การ test COVID ด้วยนะครับ อันนั้นคือเราจ่ายเอง แต่สาธารณสุขที่เราไม่ต้องจ่ายเนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะครับผมที่เขาทำงานกันขมักเขม้นมากนะครับผมจะเห็นรถตำรวจวิ่งตลอดเวลาเลยนะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนดับเพลิงนะครับผมอุปกรณ์ใหม่เอี่ยมทุกคนทำงานกันเต็มที่มากนะครับ และผมก็ได้ยินมาว่าเงินเดือนเขาก็ค่อนข้างเยอะมากพอสมควรด้วยเหมือนกันแล้วก็เรื่องของยาถ้ายกตัวอย่างช่วงนี้ก็จะเป็น เรื่องของวัคซีน COVID ใช่ไหมครับผม ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเขาสั่งมา3ตัวก็คือ AstraZeneca Moderna แล้วก็ Pfizer นะครับ แต่ว่าด้วยความที่AstraZeneca มันมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะในเรื่องของเกล็ดเลือดเนี่ยเขาก็เลยยกเลิกไปถึงแม้ว่าจะสั่งมาแล้วเป็น100 ล้านกว่าโดสเลยนะครับผมเขาตัดสินใจที่จะไม่ใช้ AstraZeneca บางส่วนก็บริจาคนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในข่าวกันว่าบริจาคไปให้ในประเทศไทยใช้นะครับผมเขาเลือกที่จะใช้เป็น Pfizer กับ Moderna แค่2ตัวนะครับผมแล้วผมก็เพิ่งจะได้เป็น เขาเรียกว่า ตัวนี้นะครับเป็นจดหมาย ที่ให้เราลงทะเบียนฉีดวัคซีนฟรีนะครับผมของทางรัฐบาลเขาก็จะมี time frame ชัดเจนเลยว่าคนอายุเท่านี้ฉีดตอนนี้คุณหมอพยาบาลฉีดตอนนี้อายุน้อยลงมาฉีดช่วงนี้ซึ่งช่วงของผมเนี่ยตอนนี้ผมอายุ 25 ก็จะได้ฉีดประมาณเดือนตุลาคมนี้นะครับผมแต่ว่า ทุกอย่าง plan ไว้แล้วมี time frame ที่ชัดเจนนะครับเราเชื่อมั่นได้ว่าของที่เขาหามาให้เนี่ยจะเป็นของที่ดี สำหรับประชาชนของเขาจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเขาทำไม่ดีเนี่ยประชาชนลุกฮือขึ้นมาทีหนึ่งเขาจะอยู่ต่อไม่ได้เลยนะครับผมนี่คือความสุดยอดของพลังประชาชนแล้วก็เรื่องของกฎหมายที่ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็ความรับผิดชอบ ต่อส่วนรวมของคนที่นี่นะครับผม อันนี้ก็พูดมายาวมากนะครับ ก็แค่อยากจะบอกว่าภาษีที่ผมต้องจ่ายจากเงินเดือนผมทุกเดือนภาษีที่ต้องจ่ายให้เมืองผมทุกปีภาษีรถที่ผมต้องจ่ายทุกปีนะครับภาษีสุขภาพภาษีมอเตอร์ไซค์ ภาษีถนน ภาษีที่เราต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของหนึ่งอย่างก็ต้องจ่าย 7% 10% นะครับ ของพวกนี้มันเยอะมากเลยทุกคนแต่ผมไม่เสียดายเลยครับ อันนี้พูดจากใจเลยว่าไม่เคยเสียดายเงินที่ต้องจ่ายออกไป ให้กับประเทศนี้เลยนะครับผม อยากจะพูดไว้ทุกคนคิดนิดหนึ่งนะครับอยากจะให้ทุกคนลองเปิดตาเปิดใจดูว่าประเทศ ที่เป็นพันธมิตรกับเราอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น อเมริกาเนี่ยประเทศที่เขามีความพัฒนามากขึ้นเนี่ยเขาดูแลบริหารจัดการกันยังไงนะครับผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยที่จะให้ระบบโครงสร้างมันแข็งแรงได้ขนาดนี้แล้วนำไปสู่ outcome ที่มันสุดยอดมากขนาดนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยแต่มันอยู่ที่ทุกคนเขาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ถ้าให้พูดในมุมมองของคนที่อยู่ต่างประเทศมาทำงานที่นี่เป็นเวลานานก็คงจะพูดได้ประมาณนี้แต่ว่า นั่นแหละช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้ทุกคนก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองนะครับผมแล้วก็หวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นทุกคนต้องออกมาช่วยกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคนที่อยากที่จะสนับสนุน เห็นคลิปผมต่างๆต่อในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่าลืมกดเป็น member กันได้นะครับคลิปนี้เครียดนิดนึงขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าอยากจะมาพูดจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้กลับไปไทยนานมากแล้วคิดถึงประเทศไทยมากเหมือนกันเดี๋ยวได้วัคซีนเปิดประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปเจอครอบครัวกลับไป หาทุกคนที่ผมรักเหมือนกันนะครับยังไงทุกคนสู้นะครับผมผ่านไปให้ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย